คนที่ต้องการลดหย่อนภาษีครับอยากให้ทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเงินครับผม สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้อยากจะมาชวนทุกคนคุยในประเด็นของการลดหย่อนภาษีครับเข้าสู่ช่วงลดหย่อนภาษีแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนเริ่มจะมีการวางแผนภาษีแล้วใช่ไหมครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับทุกครั้งทุกคราวที่พูดถึงเรื่องนี้บอกเลยจะมีคำถามแบบนี้ตามมาครับลดหย่อนภาษีด้วยอะไรดีตัวไหนดีกว่ากันตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้นอันไหนดีกว่าแบบไหนยังไงและจริงๆเนี่ยเราควรคิดแบบไหนคลิปนี้จะมาชวนพูดคุยและสรุปทุกอย่างให้ฟังกันครับถ้าพร้อมแล้วครับอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับเราก็มักจะหาทางลดหย่อนภาษีให้ได้มากที่สุดใช่ไหมนะครับซึ่งก่อนอื่นครับเรามาทำความเข้าใจเรื่องของค่าลดหย่อนกันสักเล็กน้อยครับอันดับแรกนะครับต้องบอกว่าวิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันคำนวณจาก2วิธีเปรียบเทียบกันครับนั่นคือวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิและวิธีที่เรียกว่าเงินได้พึงประเมินครับ2วิธีนี้ครับคำนวณเปรียบเทียบกันแล้วตัวไหนได้มากกว่าให้เอาตัวนั้นมาเสียภาษีครับสำหรับเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับใครสนใจวิธีคำนวณแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยพี่หนอมมีทำคลิปไว้นะครับสนใจก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้เลยครับผมแต่คลิปนี้ครับในประเด็นของค่าลดหย่อนเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับวิธีที่เรียกว่าเงินได้สุทธิครับซึ่งเงินได้สุทธิเนี่ยครับมันมาจากคำ3คำนี้นะครับก็คือรายได้นะครับหรือว่าเงินได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงินได้สุทธิครับและก็ต้องบอกว่ายิ่งเงินได้สุทธิที่เราคำนวณได้เนี่ยมากขึ้นแค่ไหนภาษีที่เสียก็มากขึ้นตามด้วยครับเพราะว่าอัตราภาษีที่เกิดขึ้นจากวิธีคำนวณแบบเงินได้สุทธิเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนเงินได้สุทธิที่เพิ่มขึ้นครับใครที่มีเงินได้สุทธิมากถ้าไม่วางแผนภาษีก็จะยิ่งเสียภาษีมากใช่ไหมล่ะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับเราจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของรายละเอียดการคำนวณภาษีแต่เราจะไปโฟกัสที่รายการค่าลดหย่อนครับซึ่งจากตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเรามีรายได้ประเภทไหนบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่และก็มีค่าลดหย่อนอะไรบ้างนะครับมาดูตัวอย่างสุดคลาสสิกกันสักตัวอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือมนุษย์เงินเดือนครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับสมมุติว่านายบักหนอมครับเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งนะครับที่มีเงินเดือนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทครับทั้งปีคูณมานะครับ12 เดือนเพื่อคำนวณภาษีก็จะเท่ากับ 600,000 บาทครับนายบักหนอมเนี่ยเขามีรายได้จากเงินเดือนทางเดียวนะครับไม่มีรายได้ประเภทอื่นเลยแล้วก็ไม่มีโบนัสด้วยดังนั้นเงินเดือน 12 เดือนก็จะเท่ากับ 600,000 ครับซึ่ง 600,000 ที่ว่านี้นะครับเป็นเงินได้ทั้งปีครับดังนั้นตัวแรกที่เรารู้เนี่ยครับก็คือจำนวนเงินได้หรือว่ารายได้นะครับเท่ากับ 600,000 บาทซึ่งถ้าเกิดใครเข้าใจวิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะรู้ว่าเงินเดือนเป็นเงินได้ประเภทที่ 1 ตามกฎหมายครับซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนดให้หักค่าใช้จ่ายเพื่อคำนวณภาษีเนี่ยอยู่ที่อัตราเหมา 50% แต่สูงสุดแล้วไม่เกิน 100,000 บาทครับและถ้าเกิดคุณบักหนอมนะครับไม่ได้มีการวางแผนลดหย่อนภาษีเลยเนี่ยเขาน่าจะมีค่าลดหย่อนอยู่ 2 ตัวครับตัวแรกคือค่าลดหย่อนส่วนตัวครับจำนวน 60,000 บาทกับอีกตัวหนึ่งนะครับคือประกันสังคมครับที่นายจ้างหักและนำส่งไว้ตกอยู่ที่เดือนละ750 บาทนะครับทั้งปีก็อยู่ที่ 9,000 บาทนั่นเองครับทีนี้เราก็จะรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่านายบักหนอมเนี่ยมีรายได้มีค่าใช้จ่ายมีค่าลดหย่อนเท่าไหร่ครับหักออกมาเรียบร้อยออกมาเป็นเงินได้สุทธิเนี่ยอยู่ที่ 431,000 บาทครับ เจ้า 431,000 บาทที่ว่านี้นะครับคำนวณภาษีตามอัตราเงินได้สุทธิเมื่อกี้ออกมาได้ภาษีเท่ากับ 26,000 บาทครับ ตัวเลขนี้คือตัวเลขภาษีที่นายบักหนอมต้องเสียครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าการวางแผนภาษีของมนุษย์เงินเดือนอย่างนายบักหนอมเนี่ยเขาไม่สามารถจะวางแผนโดยการหักค่าใช้จ่ายแบบวิธีอื่นได้เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้หักแบบเหมาเท่านั้น เขาจึงหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเต็มที่ยังไงก็แค่ 100,000 บาทเท่านั้น และนายบักหนอมจำเป็นครับที่จะต้องวางแผนลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมจากค่าลดหย่อนที่เขามีครับถ้าเขาใช้แค่ค่าลดหย่อนเท่านี้เนี่ยก็เห็นว่าเขาต้องเสียภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26,000 บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดเราดูตัวเลขแบบนี้เราก็จะบอกว่าหูเยอะว่ะมาหาวิธีการลดภาษีให้นายบักหนอมดีกว่า ตรงนี้ครับคือประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกันครับก็คือเราจะมีคำถามทันทีว่าเฮ้ยแล้วเราควรวางแผนภาษียังไงนายบักหนอมเนี่ยควรจะลดหย่อนภาษีด้วยวิธีไหน ซื้อประกันซื้อกองทุนหรือทำอะไรแบบไหนดี เพื่อให้เขาสามารถลดหย่อนภาษีได้มากที่สุด ให้เงินได้สุทธิเขาต่ำที่สุด และเสียภาษีน้อยที่สุด แต่ความเป็นจริงข้อหนึ่งครับที่หลายคนลืมไปนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องภาษีนี่คือจำนวนเงินที่เราต้องเสียครับอยู่ที่ 26,000 บาท ถ้าเราไม่ได้วางแผนภาษีเพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราอยากวางแผนภาษีเพิ่มนะครับเราก็จะไปดูค่าลดหย่อนต่างๆ แล้วก็เลือกซื้อเลือกใช้เพิ่มเติมถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ครับคือประเด็นที่หลายคนผิดพลาดครับหลายคนเห็นตัวเลขภาษีไม่อยากจ่ายคิดวิธีวางแผนก่อนเลย แต่ลืมถามคำถามไปว่า แล้วจริงๆเนี่ยนายบักหนอมหรือตัวของเรามีความสามารถในการวางแผนภาษีหรือเปล่าครับลองดูตัวอย่างแบบนี้นะครับคิดต่ออีกสักนิดนึงนะครับสมมุติว่านายบักหนอมเนี่ยไปลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองออกมาแบบคร่าวๆนะครับดูว่าตัวเลขเงินเหลือแต่ละเดือนเท่าไหร่เนี่ยเขาอาจจะได้คำตอบอีกแบบหนึ่งครับซึ่งสมมุตินะฮะว่าคำตอบเป็นแบบนี้คือเงินได้หรือว่ารายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทหักด้วยภาษีเงินได้หักรายจ่ายที่ถูกหักมาในแต่ละเดือนนะครับอยู่ที่ 1,800 กว่าบาทโดยประมาณนะครับแล้วก็มีประกันสังคมอีกประมาณ750 รวมกันคร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ 2,600 บาทแล้วกัน อันนี้เป็นตัวเลขที่พี่หนอมปัดขึ้นนิดหน่อยนะครับจะได้คำนวณง่ายๆทีนี้เขามีอะไรบ้างนะครับมาดูภาระจริงๆในชีวิตเขาครับคุณบักหนอมเนี่ยเขามีหนี้ครับที่ต้องจ่ายครับอยู่ที่เดือนละ 30,000 บาท อาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรืออาจจะเป็นหนี้บ้านก็ได้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเขาต้องจ่ายหนี้ตกอยู่ที่เดือนละ 30,000 บาทหลังจากนั้นไม่พอครับเขาก็ใช้จ่ายครับดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวนะครับเงินที่ต้องจ่ายไปเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 17,000 บาทครับหักตัวเลขออกมาเรียบร้อยนะครับเห็นอะไรไหมครับเราจะเห็นว่านายบักหนอมเนี่ยมีเงินเหลือต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 400 บาทคำถามคือเงินที่เหลือเดือนละ 400 บาทเนี่ยมันวางแผนภาษีได้ไหมก็อาจจะวางแผนภาษีได้ครับอาจจะบอกว่าไปซื้อประกันซื้อกองทุนได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือถ้าเราเอา 400ฮะคูณด้วย 12 ก็คือทั้งปีเนี่ยนายบักหนอมจะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณ 4,800 บาท ถ้าเก็บเงินได้อีกดีอีกนิดนึงอาจจะอยู่ที่ 5,000 หรือ 6,000 บาท ก็แปลว่าความสามารถในการจัดการเงินที่จะเอาไปลดหย่อนภาษี ไปซื้อประกันไปซื้อกองทุนไปทำอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเนี่ยมีแค่ประมาณ 5,000 บาทต่อปีเอง ถ้าเมื่อกี้บอกว่ามีประมาณ 5,000 บาทต่อปีแล้วไปซื้อครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดค่าลดหย่อนเพิ่มขึ้นครับจาก 69,000เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงฮะเป็น 74,000 ก็คือเพิ่มค่าลดหย่อนได้อีกประมาณ 5,000 บาท 5,000 บาทที่ว่านี้ครับลดภาษีได้กี่บาทนะครับซึ่งอัตราภาษีสูงสุดที่นายบักหนอมเสียตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 10% ครับแปลว่า 5,000 บาทถ้านายบักหนอมเอากลับเข้ามาลดหย่อนภาษีเขาจะเสียภาษีน้อยลงประมาณ 500 บาทครับพอพูดมาถึงตรงนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นความสัมพันธ์เรื่องนึงไหมครับนั่นคือเรื่องของเงินกับค่าลดหย่อนครับเราจะลดหย่อนภาษีได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพแปลว่าเราต้องมีเงินเหลือหรือมีสภาพคล่องที่ดีครับจากเคสเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วนายบักหนอมอาจจะบอกว่า 5,000 บาทที่ผมเหลือแต่ละปีเนี่ยผมไม่อยากเอามาลดหย่อนภาษีแล้วผมอาจจะอยากเก็บไว้หรืออาจจะใช้บางเดือนเกินด้วยซ้ำดังนั้นมันอาจจะไม่เหลือเงินสักบาทมาวางแผนลดหย่อนแต่ต้องยอมจ่ายภาษีไปในจำนวนที่เมื่อกี้คำนวณได้เพื่อที่จะให้ชีวิตเนี่ยมีกระแสเงินสดเหลืออยู่และไม่มีปัญหาในภายหลังจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับควรประเด็นแรกก่อนเลยคือเวลาบอกว่าจะลดหย่อนภาษีเช็คตัวเองก่อนครับว่าสภาพคล่องหรือว่าเงินที่เรามีเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราไม่มีเงินครับเราก็ไม่สามารถวางแผนลดหย่อนภาษีได้ดังนั้นสภาพคล่องหรือว่าเงินที่เหลืออยู่เนี่ยจึงถือเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เราต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกครับทีนี้มาดูกันต่อครับสมมุติว่าเรามีสภาพคล่องที่ดีขึ้นแล้วมีเงินเหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาตัวอย่างนายบักหนอมคนดีคนเดิมเมื่อกี้เลยครับจากที่เมื่อกี้ครับเราบอกว่าเขามีเงินเดือนเดือนละ 50,000 ครับตอนนี้เขาจัดการชีวิตได้ดีขึ้นครับจ่ายหนี้น้อยลงไป 5,000 ครับบริหารจัดการหนี้เรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยตอนนี้หนี้ลดลงต่อเดือนอยู่ที่ 5,000 บาทแปลว่าคุณบักหนอมจะมีเงินเก็บเหลือเพิ่มขึ้นอีก 5,000 บาทตัวเลขเริ่มดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ 5,000 บาทที่คุณบักหนอมมีเพิ่มเนี่ยรวมกันประมาณนะครับปีหนึ่งตีไปก็ประมาณ 60,000 หรือว่า 70,000 บาทตรงนี้เริ่มเป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะเริ่มไปตอบสนองเป้าหมายหรือความต้องการในชีวิตของเขาละเขาเริ่มมีเงินพอที่จะมาลดหย่อนภาษีแล้วก็คือลองคิดง่ายๆก็คิดที่ยอดประมาณ 60,000 บาทต่อปีครับซึ่งก็พอจะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันประมาณหนึ่งเนาะประเด็นต่อมาที่ต้องคิดก็คือเรื่องนี้แหละครับก็คือเป้าหมายการเงินของคุณบักหนอมเนี่ยเขาเป็นอย่างไรถ้าเขาบอกว่านะครับสมมุตินะครับ 60,000 บาทนี้ถ้าเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายการเงินแบบนี้ครับก็คือจริงๆแล้วเป้าหมายการเงินเนี่ยของผมต้องใช้เงินอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้าครับผมกะว่าจะเก็บเงินให้ได้สักประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทเพราะว่ากำลังจะแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวคำถามคือคุณบักหนอมมีกระแสเงินสดจริงครับมีสภาพคล่องจริงครับและมีเงินพอจะลดหย่อนภาษีแต่เป้าหมายการเงินที่เขามีเนี่ยคือการใช้เงินในอนาคตอีก 2-3 ปีข้างหน้าคำถามคือถ้าเกิดเป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดของเขาแล้วเขาตั้งใจเก็บเงินทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยให้ไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุดเขาก็อาจจะยังไม่ลดหย่อนภาษีครับแต่เขาเลือกที่จะเก็บเงินก่อนประเด็นนี้คืออะไรนะครับประเด็นนี้คือเป้าหมายการเงินกับตัวเลือกในการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเปล่าคนทุกคนมีเป้าหมายการเงินแตกต่างกันครับเป้าหมายการเงินบางเรื่องอาจจะสัมพันธ์กับการลดหย่อนภาษีได้แต่ถ้าเกิดเป้าหมายหลักหรือเป้าหมายสำคัญของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลดหย่อนภาษีเขาอาจจะไม่สามารถวางแผนลดหย่อนภาษีก็ได้ดังนั้นต่อให้เรามีสภาพคล่องที่ดีมีเงินที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเงินทั้งหมดที่เรามีจะมาลดหย่อนภาษีได้ครับถ้าเรามีเป้าหมายการเงินที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีก็คือพูดง่ายๆคือเราไม่สามารถซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอีก3ปีต้องใช้เงินเอาประกันคืนมาเลยไม่ได้เพราะเราต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายเราไม่สามารถซื้อกองทุนครับ SSF RMF ต่างๆ เพื่อลดหย่อนภาษีได้ เพราะมันมีเงื่อนไขการถือครองที่นานกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็น SSF ที่ต้องซื้อแล้วถือไว้ 10 ปีขึ้นไป หรือแม้แต่ RMF ที่ต้องซื้อแล้วถือไว้ 5 ปีขึ้นไป รวมถึงอายุต้องเกิน 55 ด้วยถึงจะขายได้ เห็นไหมครับว่าเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษี สิทธิประโยชน์ตัวเลือกทางภาษีที่เราเอามาใช้ ถ้าไม่สอดคล้องกับเป้าหมายการเงินเรา เราก็ยังไม่สามารถจะวางแผนลดหย่อนภาษีได้ครับ ถ้าเรามีเป้าหมายอื่นที่สำคัญกว่านั้น อันนี้คือประเด็นที่ 2 ที่อยากฝากไว้คือเป้าหมายการเงินกับทางเลือกการลดหย่อนภาษีมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า ถ้ามันไม่สัมพันธ์กัน บางทีแล้วเราอาจจะต้องเลือกที่จะไม่ลดหย่อนภาษี แต่ทำตามเป้าหมายการเงินที่เราต้องการก่อนครับ ประเด็นสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการเลือกแล้วครับ สมมุติว่าเราผ่าน 2 เรื่องนี้มาได้ มีสภาพคล่องดีแล้วโอเค เป้าหมายการเงินเรามีแล้วแหละ มีทั้งที่เป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว และเราพบว่ามันมีเป้าหมายการเงินที่ไปสอดคล้องกับทางเลือกในการลดหย่อนภาษีคำถามที่หลายคนถามเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ก็คือเฮ้ยแล้วผมจะเลือกอะไรดีวะพี่อ่ะเราลองมาดูกันต่อครับ ในปี 2566 นะครับที่ทำคลิปนี้นะครับตัวเลือกในการลดหย่อนภาษีที่สามารถนะครับเก็บเงินสะสมเงินหรือว่าลงทุนต่างๆเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้ครับเราก็จะเห็นว่าตัวเลือกกลุ่มนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เราพอจะทำความเข้าใจกับเป้าหมายได้ครับคำถามคือไอ้ตัวเลือกพวกนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินอะไรของเราบ้างครับอ่ะสมมุติว่าถ้าเราพูดถึงประกันสอดคล้องกับเรื่องอะไรครับเรื่องของความเสี่ยงครับเรื่องของการความคุ้มครองต่างๆที่เราต้องการ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการสะสมเงินอย่างเช่นประกันสะสมทรัพย์ถ้าเป้าหมายเราตรงกับเรื่องพวกนี้เราก็อาจจะเลือกประกันได้ครับหรือถ้าเป็นกองทุนครับ SSF ก็คือเป้าหมาย 10 ปีข้างหน้า RMF ก็คือเป้าหมายเกษียณนะครับบางคนอาจจะเพิ่มประกันชีวิตแบบบำนาญเข้าไป หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่บริษัทมีให้ อันเนี้ยก็แต่ละคนก็จะมีแตกต่างกัน รวมถึงฟรีแลนซ์บางคนนะครับที่ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือน อาจจะมีกอช คือกองทุนการออมแห่งชาติก็สามารถใช้ได้
หรือว่าตัวล่าสุดอย่าง TESG ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเอามาพิจารณาเช่นเดียวกันครับ
การจะเลือกให้ได้เนี่ยมันต้องตอบคำถามว่าแล้วเราให้ความสำคัญกับเป้าหมายไหนเป็นพิเศษครับเราอาจจะบอกว่าในช่วงนี้เราให้ความสำคัญกับการป้องกันความเสี่ยงเป็นพิเศษ ดังนั้นประกันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเทน้ำหนักกระแสเงินสดหรือสภาพคล่องของเราเนี่ยไปที่ประกันเป็นหลัก หรือว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเป้าหมายจริงเป้าหมายหลักของเราคือเกษียณเราอาจจะเทเงินส่วนหนึ่งไปที่เกษียณก็ได้ครับเพื่อให้เรามีเงินเพียงพอที่จะเกษียณ จะเห็นว่าไอ้คำตอบพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่สินทรัพย์หรือตัวเลือกครับหลายคนชอบมีคำถามแบบนี้นะครับว่าเทียบกันระหว่างประกันกองทุน SSF RMF 3 ตัวนี้เนี่ยอันไหนดีกว่ากันคำตอบคือมันดีคนละแบบครับแต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องตอบให้ได้คือเป้าหมายการเงินของคุณกับตัวเลือกลดหย่อนภาษีเมื่อกี้เนี่ยตัวไหนมันสอดคล้องและมันตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยตอบแต่ถามว่าอันไหนดีกว่ากัน นอกจากนั้นนะครับลึกลงไปนิดนึงนะครับการตอบเป้าหมายได้แล้ว การเลือกสินทรัพย์ก็สำคัญครับสมมุติว่าเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเลือก RMF การเลือกสินทรัพย์ใน RMF เนี่ยก็สำคัญคือจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน ความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยมันมากแค่ไหน และเราคาดหวังผลตอบแทนอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจมันครับเพื่อให้เราเลือกกองทุนได้อย่างถูกต้อง เลือกสินทรัพย์ได้ถูกประเภท ไม่ใช่แค่เลือกเพื่อลดหย่อนภาษี ไม่ใช่แค่ซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีคำถามที่หลายคนชอบถามบอกว่ามีเงิน100,000ซื้ออะไรดีประกัน SSF RMF คำตอบคือคุณต้องการอะไร อันนี้ต้องตอบให้ได้ก่อนคำตอบที่ 2 ต่อมาคือเมื่อคุณตอบได้แล้ว คุณต้องการผลตอบแทนหรือความเสี่ยง หรือรับความเสี่ยงแบบไหน อันนี้คุณก็ต้องตอบให้ได้เมื่อคุณเลือกสินทรัพย์ได้ แต่ละอันที่เราพูดมาต้องบอกว่าไม่มีอันไหนดีกว่ากัน เพราะถ้าเกิดกลับไปที่จุดตั้งต้นเมื่อกี้ครับบอกว่ามีเงิน 100,000 ลดหย่อนภาษีอะไรดีคำตอบคือถ้า 100,000 นี้เป็นค่าลดหย่อนมันลดภาษีได้เท่ากันครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือสินทรัพย์ที่คุณเลือกตามเป้าหมายการเงินของคุณต่างหากว่าคุณกำลังเลือกอะไรอยู่ และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้และไม่คิดก่อนที่จะตัดสินใจลดหย่อนภาษีครับสรุปทิ้งท้ายอีกทีนะครับสิ่งสำคัญนะครับมีอยู่ 3 ข้อที่พี่หนอมอยากฝากไว้นะครับ1คือดูเรื่องฐานะการเงินของเราก่อนครับสภาพคล่องที่เรามีกระแสเงินสดที่เรามีเพียงพอต่อการใช้จ่ายเพียงพอต่อการใช้ชีวิตหรือเปล่าถ้ายังไม่พออย่าเพิ่งคิดวางแผนภาษีครับอย่าเพิ่งคิดไปลดหย่อนครับจัดการการเงินเราให้ดีก่อนถ้าการเงินเราดีแล้วสภาพคล่องเราพอแล้วลองเช็คเป้าหมายครับว่าเป้าหมายสำคัญของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการลดหย่อนภาษีได้หรือเปล่าหรือเป็นรายการลดหย่อนภาษีตัวไหนได้ไหมถ้ามันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขการลดหย่อนภาษีเราต้องการเก็บเงินตามเป้าหมายอื่นหรือวัตถุประสงค์อื่นก่อนการลดหย่อนภาษีก็อาจจะเป็นเป้าหมายรองลงมาครับอาจจะทำบางส่วนเท่านั้นเพราะถ้าเกิดเรามีเป้าหมายการเงินอื่นที่สำคัญกว่าเราเอาเป้าหมายการเงินนั้นก่อนก็ไม่ใช่เรื่องผิดและเป็นเรื่องที่ควรทำด้วยครับแปลว่าเราจัดลำดับความสำคัญถูกมาถึงข้อสุดท้ายครับเมื่อผ่าน2ขั้นไปแล้วนะครับเรียบร้อยถ้าเรารู้แล้วว่ากระแสเงินสดเราดีนะครับเป้าหมายกับการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับเราก็เลือกตัวที่มันเหมาะสมครับไม่ว่าจะเป็นประกันหรือกองทุนต่างๆเลือกตัวที่มันเหมาะสมกับเราและเลือกสินทรัพย์ที่เราเข้าใจมันเลือกสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนและเรารับความเสี่ยงได้อย่างที่มันควรจะเป็นอย่างที่บอกไปครับการลดหย่อนภาษีไม่ได้ดูที่จำนวนเงินและไม่ได้ดูที่อะไรเดียวกันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันตรงกับเป้าหมายการเงินของเราหรือเปล่าและเราได้เลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนที่จะตัดสินใจลดหย่อนภาษีเพราะการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกปีครับเกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเอาเรื่องเป้าหมายการเงินเอาวินัยทางการเงินเอาเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยมาร่วมกันนะครับมาดูแล้วก็จัดสรรทุกอย่างให้เหมาะสมเนี่ยเราจะเลือกสินทรัพย์เลือกตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีได้อย่างถูกต้องครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของการลดหย่อนภาษีมากขึ้นและเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะกับตัวเองครับถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์จากการทำงานของพี่หนอมให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับผมถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมฮะก็คอมเมนต์คำถามไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ